ค่ะสวัสดีซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมนะคะมื้อนี้เนาะก็เห็นปลานะอยู่ในช่องฟรีซนะคะบ่มีหมู่นะคะก็เลยอั่นเลยโตนเนาะก็ออกมาเฮ็ดกับข้าวโดยเร็วเลยมื้อนี้ค่ะ ค่ะก็วนเวียนมาอยู่กับแนวต้มๆผัดๆๆอยู่นี่ล่ะค่ะวนเวียนกันอยู่ช่วงเวลานี้ก็มีเวลาอันเล็กน้อยเนาะค่ะก็มาถ่ายให้ผู้ผู้ที่เขามารับชมได้รับชมกันนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะตอนนี้ก็ต้มปลานะคะมีพริกข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมพวกนั้นล่ะค่ะใบบักกูดค่ะเอามาตำใส่เลยค่ะ พอแต่น้ำเดือดพุดๆๆนะคะน้ำเดือดดีแล้วเครื่องแกงหอมดีแล้วก็ใส่ปลาลงไปเนาะอย่าลืมเติมเกลือไปหน่อยนึงนะคะเพื่อดับความคาวให้ปลาเนาะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงบ่ว่าสิเป็นน้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสนะจักนิดจักหน่อยค่ะซิมรสชาติเบิ่งใส่ใบบักขามลงไปค่ะเพื่อความเปรี้ยวนะคะอย่าลืมอันเด็ดขาดนะคะใบหอมนะคะก็ใส่ลงไปก็สิแซ่บขึ้นเนาะ ค่ะก็เสร็จแล้วก็ยากนำตอนเทใส่ถ้วยนี่ล่ะค่ะมือหนึ่งก็จับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็จับหม้อเนาะค่ะเทๆๆเกือบสิบ่ได้กินเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs> ใบบักขามมันก็เปรี้ยวแล้วเดะค่ะพี่น้องแต่ว่าอาใส่น้ำบักนาวเพิ่มไปอีกจักหน่อยเปิดเปรี้ยวเปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะซดเข้าไปนี่อื้อฮือทั้งอ่าความเปรี้ยวของใบบักขามแล้วก็เปรี้ยวของอันบักนาวที่บีบเข้าไปนี่ล่ะค่ะ ค่ะสีสันหน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้นะคะปลาตัวเดียวแต่ว่าเครื่องเคียงเครื่องต้มนี่สุดยอดเลยค่ะใส่เข้าไปหลายเต็มหม้อเลยแนมก็บ่เห็นโตปลานะคะมาค่ะกับข้าวมื้อนี้ค่ะ